สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และที่นี่คือรายการกาเกียนรีวิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Prototype สอง นะครับ อ่า วันนี้เราจะมามีอะไรกัน อ่า วันนี้ครับเราก็จะมาแบบถ้าเกิดยังไงอ่ะแบบเราทำ quest ไม่ได้อย่างเงี้ย ซึ่งพอเป็นมาแล้ว เราจะทำอะไรดีคลายเครียด งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับ ให้หาคนที่เหมาะนะครับในการฆ่าแม่งยกโคตรเลยนะ อ่า เราต้องเลือกคนนะ วิ่งชนแม่งนะ แล้วก็หาคนนะที่เล่นแล้วแม่งมันอ่ะ เออ แล้วแต่คุณเลย ขอหาก่อน นี่ เออ เออ นี่ไม่เอา เออ ยังไม่ ยังไม่เจอคนนะ เราต้องหาคนที่แม่งมันๆอ่ะ เอาใครดีวะ ไอ้เหี้ยนี่อ่ะ แม่งเป๋ดิ จับมันแล้วแดกแม่ง เจ้าอีกก็ได้ละ เหี้ยโดนการซ้ำเลย นี่นะ เป็นผู้หญิงนะ โอเค ขั้นต่อมาให้เราฝึกหาที่ซ้อมในการชกมวยของเราก่อนนะฮะ เป็นการวอร์มสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะฆ่าแม่งยกโคนะ โดยการหาเป้านิ่งๆ สักคนหนึ่งนะ แล้วก็กด R นะเล็งไปที่แม่งครับ แล้วก็ ต่อยแม่ง เอ๊ะ หลังจากเขาตายเราก็ไปดูกันต่อ ขั้นต่อมานะครับ ให้เราหาคนที่มันหน้ามันไส้นะ หรือว่าคนที่กวนตีนนะ พา เราจะพาเขาไปเล่นสวนสนุกกันนะฮะ โดยการ อ่า เดี๋ยวหาคนหน้ากวนตีนหน่อยนะ ชนแม่งเหี้ย เย้กูโดดน้ำหน่อย เย้ บึ้ม อีเหี้ย แม่งโดดโคตรไกลเลยรอบนี้ อ่า อ่า ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้เหี้ยดำนะ กด E นะ แล้วก็เราจะพาเขาขึ้นตึกกันนะ คือการเครื่องเล่นของพวกเรา จับแม่งขึ้นตึก โอเค อันนี้ก็คือระดับ easy นะ มันอาจจะไม่ตายก็เป็นได้ โดนแม่ง ต่อไปก็ ว่าเราจะจับรัว ก็ยก นี่มีการ เตะนะ เตะโอ้โหโคตรไกลอ่ะ นี่หน้ายังเสี่ยวฮะ ดูฮะ นี่ฮะ <laughs> ดูหน้าแล้วก่อนนะไม่ธรรมดานะ โอเค ต่อไปเราจะมาบินกันนะฮะ เราจะบินถลาลมฮะเพื่อคลายร้อนนะอย่างแรกนะครับ ในการบินเราก็ต้องขึ้นไปที่ตึกสูงๆก่อนนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ เราก็ทำการบินได้เลยครับ แล้วก็จะบินถลาลม เย้ ต่อย โอเคสำหรับ prototype นะครับก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับ บอกว่าว่ามันมากนะเป็นเกมแนว Open World ด้วย ก็คือเราจะทำอะไรก็เรื่องของเรานะ โอเคงั้นวันนี้ผมขอจากไปก่อนนะสวัสดีครับ